ลุ้นลอตเตอรี่ วันที่ 1 สิงหา
ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยค่ะ และท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข 3 ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะเป็นผู้แทนภาคประชาชนค่ะนายบุรินทร์เรืองมาลัย
307
700 เจ็ดไว้ซื้อบ่
เจ้าหน้าที่การเงินธนาคารไทยเครดิตสาขาจังหวัดมหาชัยค่ะ
โอ้ยซื้อแต่ 703 นี่ นี่
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
เลขสามตัว
เออ
เอาตัวเลขสองตัวนำ
ฟังฟังรางวัลที่ 1จะออกแล้ว ผู้ใดสิได้เฮ่มื้อนี้
ก็ว่าเพราะ 470น่ะ
ได้ลูกบอลประจำหลักพันค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข 2ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ
เจ็ดข้องแชมป์ปีแล้ว
นางสาวอัจฉราพรหินกลางเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสำนักงานสอบสวนและนิติการค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลนะคะเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เลขเสี้ยนนั่น070ว่าซั่นบ่ซื้อซอย
ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้ หมายเลข 6ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะนางคนธมาศวิวัฒนันททูล
สรุปแล้วพี่น้องรุ่นเลขสรุปแล้วหาลังคน
ค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
<laughs> หาลังคนสรุปแล้ว
ว่า703ก็บ่ว่า
ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยค่ะและกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลข 1ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะเป็นผู้แทนสื่อมวลชนค่ะนางสาวจิรพันธ์บุญชิตศิลปินนักร้องนะคะจะ
โอ้แต่ละพ่อกู
เป็นท่านสุดท้ายค่ะ
<laughs> เฮ็ดจั่งใดก็บ่คักบ่
69ก็ว่าจังซั่น
ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะ
สิว่า 67ก็บ่ว่า
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านเสี่ยงลูกบอล
มันก็ออกเลขลาวคักๆตัวนี้
ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ
เก้าครับ หกมันตัวเดียวกันกับพ่อบ้า แม่ขันมาออก97มันแม่นี่ เงินแสนผ่านไปนะจ๊ะ
รางวัลที่หนึ่ง
เงินแสนผ่านไปนะคะ
ฟังฟังมาแล้วมาแล้วมาแล้วรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
ที่ออก 910261 910261
เอ้ย
บ่ได้ซื้อจ้อย ซื้อแตะ91แม่
นี่ซื้อบ่
บ่แล้ว
โดยที่รางวัลที่หนึ่ง
เอ้ยได้อยู่
ตายบ่บัด61ว่าสิซื้ออยู่6กับ9 9กับ
0 910 260และ 910 262 910 262
ซื้อแต่91
โอ้ยได้อยู่พี่น้องเอ้ยพอได้อยากได้กินอยู่
ได้สองตัว
ตัวสองครั้งสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟัง
9กับ1มันตัวเดียวกันเห็นบ่
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลงวดวันที่ 1 สิงหาคม
9กับ1มันตัวเดียวกัน
แม่น
ปูบาหลวงไอ้91
910 260 910 260และ 910 262 910 262รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่ง
ถือกอยู่พี่น้องถือกอยู่ได้หลายปานใดก็
ได้2,000
เออพอได้กินได้อยาก
บ่ได้ว่าเตือน
งวดหน้าเอาใหม่นะจ๊ะงวดหน้าเอาใหม่
9กับ1มันตัวเดียวกัน9กับ6มันตัวเดียวกัน
ค่ะนี่คือรางวัลเลขท้ายเมื่อวันที่ 1 สิงหาเนาะค่ะ
9กับ6
ก็พอได้ใส่ได้สอยย้อนอยู่ค่ะงวดหน้าเฮาค่อยมาติดตามกันใหม่เนาะค่ะ พี่น้อง FC โชคดีโชคหมานกันบ่เนาะผู้ใดได้ก็
ผู้บา
คอม
แต่สิว่า61กับบ่มา
คอมเมนต์บอกแหน่เด้อพี่น้อง FC ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ได้
750 838 750
นี่แหละค่ะคือ รุ่นหวยรัฐบาลเมื่อวันที่ 1 สิงหาเนาะค่ะ เลขเฮาก็ออก 61 ก็พอได้ใช้ได้สอยย้อนอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง เลขของเฮาอาจารย์ใดแน่เข้ากะสิมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้แอดกะสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ